สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการบันทึกบัญชี เกี่ยวกับสินค้าคงเหลือนะคะในวิชาบัญชีชั้นกลางหนึ่งนะคะครูอาจารย์ณัชตานะคะ อรุณกิติกุลหรือว่าอาจารย์นกทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าการบันทึกบัญชีเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือก่อนค่ะสินค้าคงเหลือศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะใช้คำว่า merchandise inventory นะคะสินค้าคงเหลือก็คือสินค้าที่มีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งสินค้าที่มีไว้เพื่อขาย ถ้าวัตถุประสงค์ของสินค้าของของอันนั้นเราซื้อมาเพื่อที่เราตั้งใจจะเอาไว้เพื่อขาย สิ่งของอันนั้นนะคะเราจะเรียกว่าสินค้า กับสองถ้ากิจการเราเป็นกิจการที่ทำการผลิตสินค้าขาย แล้วสินค้ายังผลิตไม่ไม่เสร็จสมบูรณ์เขาจะเรียกว่าสินค้าระหว่างผลิตนะคะหรือว่าเรียกว่า work in process อยู่ในกระบวนการผลิต นะคะการนับสินค้าคงเหลือจะต้องเอาสินค้าที่อยู่ในกระบวนการผลิตที่ยังไม่ที่ยังผลิตไม่เสร็จอะค่ะเอามานับรวมเป็นสินค้าคงเหลือด้วย กับอีกอย่างหนึ่งค่ะอยู่ในรูปของวัตถุดิบวัตถุดิบก็คือสิ่งของที่จะใช้ในการผลิตเป็นสินค้า ถ้าบริษัทเราออเดอร์วัตถุดิบเข้ามา แล้วยังไม่ได้ผลิตเป็นสินค้าแต่อยู่ที่โรงงานเราหรืออยู่ที่บริษัทเราเวลานับสินค้าคงเหลือจะต้องนับวัตถุดิบพวกนั้นเข้าไปด้วย นะคะะทีนี้พอเรามารู้ความหมายของสินค้าคงเหลือแล้วนะคะ เรามาดูประเภทของธุรกิจธุรกิจมีอยู่สองอย่างนะคะหนึ่งทำธุรกิจขายสินค้ากับสองทำธุรกิจผลิตสินค้าแล้วขาย ธุรกิจขายสินค้าที่ไม่ได้ผลิตเองนะคะเราจะเรียกว่าธุรกิจแบบซื้อมาขายไป ถ้าเป็นแบบธุรกิจซื้อมาขายไปนั่นหมายความว่าสินค้าที่เราซื้อเข้ามาขายเนี่ยค่ะเราออเดอร์เข้ามาเราสั่งซื้อเข้ามาแล้วเราบวกกำไรเข้าไปว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่แล้วเราก็ตั้งเป็นราคาขายของเราอย่างเงี้ยค่ะเราเรียกว่าธุรกิจซื้อขายสินค้าเพราะฉะนั้นเวลาเรานับสินค้าคงเหลือมันก็คือสินค้าที่เราสั่งซื้อเข้ามาที่โชว์อยู่หน้าร้านหรืออยู่ในสต็อก เตรียมขายให้ลูกค้าเตรียมส่งให้ลูกค้ามันก็คือสินค้าสำเร็จรูปนั่นเองสำหรับธุรกิจซื้อมาขายไปเวลาเช็คสินค้าคงเหลือมันจะเช็คง่ายนะคะมันก็คือสินค้าสำเร็จรูปที่อยู่ที่บริษัทเรา แต่ธุรกิจที่จะเช็คสินค้าคงเหลือยากขึ้นไปอีกก็คือธุรกิจอุตสาหกรรมหรือว่าผลิตสินค้าขายธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะเวลาเรานับรวมสินค้าคงเหลือสินค้าคงเหลือจะประกอบด้วยสี่ส่วนด้วยกันอย่างแรกนะคะอย่างแรกคือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้าถ้าซื้อมา แล้วเตรียมเอาไว้ ที่จะผลิตสินค้า ถ้าอยู่ในที่โรงงานเราหรืออยู่ที่บริษัทเราเราจะต้องนับรวมเป็นสินค้าคงเหลือด้วย อย่างที่สองวัสดุโรงงาน วัสดุโรงงานก็คือของที่ใช้ในการผลิตเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสินค้า ครูยกตัวอย่างนะคะ ถ้าสมมุติว่าโรงงานเราเป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้า ผลิตเสื้อผ้า ขายคือซื้อผ้ามาเป็นผืนใหญ่ๆ มีซิปมีกระดุมมีด้ายแล้วก็มีแรงงานคน แล้วก็เอามาตัดออกมาเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ขายเป็นยี่ห้อของบริษัทเรา วัตถุดิบหลักคือผ้าค่ะ วัตถุดิบหลักคือผ้า วัสดุโรงงานอย่างเช่น ด้ายซิป กระดุม พวกนี้ค่ะเขาเรียกวัสดุโรงงาน ถ้าซื้อเข้ามาอยู่ที่บริษัทหรืออยู่ที่โรงงานแล้ว แล้วยังไม่ได้เอาไปประกอบเป็นเสื้อผ้า วัสดุโรงงานตรงนั้นเราถือว่าเป็นสินค้าคงเหลือนะคะ กับสินค้าระหว่างผลิต นะคะ goods in process นะคะ ก็คือสินค้าที่ยังผลิตไม่เสร็จ ยกตัวอย่าง เสื้อ ประกอบชิ้นหน้าชิ้นหลังแขนซ้ายแขนขวาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ปก หรือยังไม่ได้ติดกระดุม หรือยังไม่ได้ติดซิป แสดงว่าสินค้านั้นยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนั้นเราจะเรียกว่าสินค้าระหว่างผลิต เวลานับรวมสินค้าคงเหลือต้องเอามานับด้วยนะคะ สุดท้ายสินค้าที่ผลิตเสร็จแล้วเตรียมส่งให้ลูกค้า เรียกว่าสินค้าสำเร็จรูปหรือว่า finish good finish แปลว่าจบ แปลว่าสิ้นสุด goods มี s ข้างหลังนะคะ แปลว่าสินค้า สินค้าที่ผลิตเสร็จแล้ว เตรียมส่งตามออเดอร์ลูกค้า หรือว่าอยู่ในสต็อกนะคะ เตรียมขายให้ลูกค้า นั่นก็คือสินค้าสำเร็จรูป เห็นไหมคะว่าธุรกิจอุตสาหกรรม เวลาจะนับสินค้าคงเหลือจะต้องประกอบด้วยทั้งหมด สี่ ส่วนนี้นะคะทีนี้พอเรามา รู้ลักษณะของสินค้าคงเหลือแล้ว เราจะเข้าเรื่องการบันทึกบัญชีนะคะ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้า เรื่องนี้เราเคยเรียนมาแล้วค่ะ เราเคยเรียนมาแล้วแล้วเราก็บันทึกบัญชีเป็นแล้วด้วย แต่บัญชีที่เราบันทึกเป็นนะคะ มันจะเป็นหนึ่งในสองวิธี เพราะฉะนั้นการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้าจะมีด้วยกันทั้งหมดสองวิธีนะคะ สองวิธีนี้ก็แล้วแต่ว่าบริษัทที่ทำงานนะคะ หรือบริษัทนั้นๆ เขาเลือกบันทึกการลงบัญชีแบบไหนนะคะ เขาเลือกการบันทึกการลงบัญชีแบบไหน วิธีแรกเขาบันทึกบัญชีแบบ periodic หรือว่าแบบสิ้นงวด periodic หรือว่าแบบสิ้นงวดก็คือการบันทึกบัญชีเหมือนปกติที่เราบันทึกอยู่อะค่ะ วันไหนเราซื้อสินค้ามาขายเราก็เดบิตซื้อสินค้าหมวดห้า วันไหนเราขายของได้เราก็เครดิตขายสินค้าหมวดสี่ อันนั้นนะคะคือการบันทึกบัญชีแบบ periodic หรือว่าแบบสิ้นงวด สอง การบันทึกบัญชีแบบต่อเนื่อง การบันทึกบัญชีแบบต่อเนื่องศัพท์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า perpetual inventory method นะคะ วิธีนี้จะบันทึก บัญชีแตกต่างจากวิธีแรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูจะบอกจุดต่างให้ แต่ว่าการคำนวณ การจำการคำนวณ การหาจำนวนเงินอะไรพวกนี้เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นสองวิธีนี้เดี๋ยววันนี้เราเรียนทั้งสองวิธี เดี๋ยวเราจะมาดูข้อแตกต่างกันว่า สิ้นงวดกับต่อเนื่องหรือว่า periodic กับ perpetual นะคะ บันทึกบัญชีต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวครูจะมีจุดแตกต่างให้ดูนะคะ สองวิธีที่ครูพูดถึงค่ะ การบันทึกบัญชีแบบ periodic หรือเราเรียกภาษาไทยว่าแบบสิ้นงวด แบบ perpetual เราเรียกภาษาอังกฤษว่าแบบต่อเนื่อง ในวิธีนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบ periodic ถ้าวันไหนเราซื้อสินค้ามาขาย เราก็ใช้ชื่อบัญชีว่าซื้อสินค้าได้เลย ซื้อสินค้าเป็นหมวดห้านะคะ อยู่ด้านเดบิต ถ้าวันไหนเราจ่ายค่าขนส่งเข้า คือไปซื้อของมาแล้ว คนขายบอกว่าต้องขนเองนะนะคะ ขายให้ราคาถูกมากแล้วต้องขนเอง เราก็จ่ายค่ารถนะคะจ่ายค่ารถเพื่อขนสินค้าจากคนขายมาที่ร้านเรา เรา periodic ใช้ชื่อบัญชีว่าค่าขนส่งเข้า เป็นหมวดห้าอยู่ด้านเดบิต วันไหนเราส่งคืนสินค้า สินค้าที่เราสั่งซื้อมาพอมามาเช็คของแล้วเกิดชำรุดผิดแบบผิดสีอะไรก็ว่าไป เราทำการส่งคืนสินค้า เราก็ใช้ชื่อบัญชีว่าส่งคืนสินค้า บันทึกไว้ด้านเครดิตนะคะ เป็นหมวดที่ห้า แล้วถ้าเรา ซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ แล้วเราเอาเงินไปใช้หนี้เร็ว คนขายใจดีมีส่วนลดให้ เราเรียกว่าส่วนลดรับ ส่วนลดรับตรงนี้เป็นหมวดห้านะคะ การบันทึกบัญชีจะอยู่ทางด้านเครดิต นั่นหมายความว่าวิแบบวิธี periodic สี่เหตุการณ์นี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราใช้ชื่อตามนี้เลย แต่ถ้าเป็น perpetual การคำนวณไม่ต่างกันเลยนะคะ การคำนวณเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแบบ perpetual สี่ชื่อบัญชีนี้ค่ะ ซื้อค่าขนส่งเข้า ส่งคืน ส่วนลดรับ สี่ชื่อนี้เราจะเปลี่ยนไปให้เขาอยู่ในชื่อเดียวก็คือชื่อบัญชีสินค้า เนี่ยค่ะจุดต่าง นะคะ จุดต่างจุดแรกนะ จุดที่สองค่ะ ถ้าวันไหนเราขายสินค้าได้ periodic ลงรายการขายรายการเดียวจบเป็นรายได้อยู่เครดิต แต่ถ้าเป็นแบบ perpetual ไม่มีเปลี่ยนนะคะ ไม่มีเปลี่ยนชื่อนะ ถ้าเมื่อไหร่ขายของได้ จะต้องบันทึกบัญชีสองขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งบันทึกขาย ขายอันนี้เหมือน periodic เลยนะคะ บันทึกเป็นรายได้อยู่ด้านเครดิต แล้วถ้าเมื่อไหร่เราขายของได้ เราจะต้องมีการบันทึกต้นทุนขายหมวดห้าด้วย ต้นทุนขายเป็นหมวดที่ห้า เมื่อไหร่เราขายสินค้าได้แสดงว่าเราต้นทุนเพิ่ม หมวดห้าเวลาเพิ่มเพิ่มด้านเดบิต สรุปนะคะ periodic การขายลงรายการเดียวจบ perpetual ลงสองรายการค่ะ ลงขาย ลงต้นทุนขาย ขายปุ๊บต้นทุนเพิ่มบันทึกเขาไว้ด้านเดบิต ต่อมาค่ะ ถ้าเมื่อไหร่มีการรับคืนสินค้า periodic ลงรายการเดียวจบ periodic ลงรายการเดียวจบนะคะ ส่วน perpetual ส่วน perpetual perpetual นะคะ จะต้องบันทึกสองรายการ รายการแรกบันทึกรับคืนเหมือน periodic เลย ไม่มีชื่อบัญชีเปลี่ยนเลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารับคืนสินค้ามา มันจะไปกระทบกับต้นทุนขายหมวดห้าด้วย เหมือนตอนซื้อค่ะ เอ้ยโทษทีเหมือนตอนขาย เมื่อไหร่ขาย ต้นทุนขายเพิ่มอยู่เดบิต ตรงกันข้าม ถ้าเมื่อไหร่รับคืนสินค้ามา ต้นทุนขายจะลดค่ะ เวลาต้นทุนขายลดจะลดด้านเครดิต เพราะเขาเป็นหมวดที่ห้า อันนี้ค่ะคือจุดต่างของการบันทึกบัญชีแบบ periodic และ perpetual ต่างกันแค่นี้เองนะคะ แล้วการคำนวณจำนวนเงินเหมือนกันทุกอย่าง การคำนวณส่วนลด การคำนวณยอดเงินชำระหนี้จ่ายชำระหนี้เหมือนกันทุกอย่าง นะคะ เดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาดูตัวอย่างเรื่องการบันทึกบัญชีกันนะคะ ทั้งแบบ periodic และแบบ perpetual นะคะสำหรับในคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ